สวัสดีครับทุกคนวันนี้จอร์จพาเที่ยวนะครับ พามาที่วัด ใหญ่ชัยมงคลนะครับที่ อำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับ วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับเดิมชื่อวัดป่าแก้วนะครับ นี่ ที่เรียกกันว่าวัดใหญ่ นะครับนี่ก็คือสัญลักษณ์นะครับ มีเจดีย์องค์ใหญ่นะครับซึ่ง ตามประวัติแล้วเนี่ยว่ากันว่ามีการบูรณะขึ้นใหม่นะครับ สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ได้ให้ กำลังไพร่พลนะครับ บูรณะขึ้นนะครับเพราะว่า ตอนนั้น เรานะครับได้ทำ สงครามยุทธหัตถีนะครับ กับพระมหาอุปราชานะครับ ของ พม่านะครับตอนนั้นก็คือหงสาวดีนะครับ ก็ ทำในสงครามยุทธหัตถีครั้งนั้นเนี่ยนะครับ สมเด็จพระนเรศนะครับติดอยู่ในวงล้อมนะครับของข้าศึกนะครับโดยที่ ข้าราชบริพารหรือขุนศึกนะครับ ที่ร่วมทำศึกครั้งนั้นเนี่ยตามเสด็จไม่ทันนะครับ ทำให้พระองค์ ตกอยู่ในวงล้อมนะครับของ ข้าศึกนะครับ พอชนะศึกแล้วนะครับกลับมานะครับ ก็เลยต้อง ลงโทษนะครับ ขุนศึกต่างๆนะครับ เริ่มแรกเนี่ยก็คิดว่าก็ตามกฎมนเทียนบานนะครับก็คือว่า ถ้ากลางศึกแล้วทำให้ พระมหากษัตริย์นะครับอยู่ในวงล้อมของข้าศึกเนี่ยครับ ก็ขุนศึกต่างๆเนี่ย ก็ต้องถูก รับโทษนะครับสำเร็จโทษไป แต่เนื่องจาก สมเด็จ พระ วรรณรัตน์นะครับได้ ร้องขอพระอาจารย์ของสมเด็จพระนเรศวรนะครับได้ ขอ ชีวิตนะครับของ บรรดาขุนศึกต่างๆนะครับ ก็เลยเปลี่ยนนะครับจากโทษตายนะครับ เป็นโทษของการ บูรณะนะครับ องค์เจดีย์องค์นี้นะครับที่เราเห็นนะครับ วันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับเป็นวันหยุดนะครับ ก็ ปกติแล้วเนี่ยวัดนี้ วัดใหญ่ชัยมงคลก็จะเต็มเลยนะครับ อ่าผมให้ดูนะครับ ซึ่งมีทั้งคนไทยคนต่างประเทศนะครับ มา ท่องเที่ยวกันนะครับ จำนวนมากนะครับ วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับสัญลักษณ์เนี่ยครับก็เจดีย์องค์ใหญ่ องค์นี้นะครับ ก็ถือว่าสูงนะครับมองสุดลูกหูลูกตาครับ ด้านหลังก็จะเป็น โบราณสถานสำคัญต่างๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นี่นะครับ วันนี้ยังเป็นช่วงเช้านะครับยังไม่เที่ยงนะครับ แต่ก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ ก็มา ท่องเที่ยวที่นี้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ อ่ะผมพามาดูนะครับ ไอ้นี่ คือแปลนจำลองนะครับของวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับนี่ก็จะมีแสดงให้เห็นนะครับ อยู่ตรงหน้าประตูทางเข้านะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบศึกษาประวัติศาสตร์นะครับก็มาที่นี่ ก็จะได้ศึกษาค้นคว้ากันพอควรนะครับ นะครับก็จะมีผัง ให้เห็นนะครับ นี่นะครับพามาดูนะครับ ผมพยายามสังเกตหาป้ายนะครับของ ประวัติศาสตร์ที่อาจจะเขียนไว้ต่างๆนะครับ แต่ก็ไม่เห็นนะครับเดี๋ยวถ้าเจอแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ตอนนี้ให้ทุกท่านดูความงามนะครับ ของ โบราณสถาน นะครับที่สร้างมา จากผมว่าตรงนี้ก็สองสามร้อยปีขั้นต่ำนะครับสามร้อยกว่าปี สามสี่ร้อยปีซะด้วยซ้ำนะครับ นี่นะครับ สวยครับ มองสุดลูกหูลูกตาครับ ให้ดูนะครับ วันนี้คนก็จะเยอะเป็นพิเศษนะครับ นี่บริเวณโดยรอบนะครับวัดใหญ่ชัยมงคล นี่ครับ นี่นะครับใครที่ชื่นชอบนะครับงานทางด้านประวัติศาสตร์นะครับสถานที่สำคัญต่างๆนะครับ ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับวัน หยุดพักผ่อนนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับทั้งชาวไทยและต่างชาตินะครับ เข้ามาเที่ยวที่นี่ ค่อนข้างเยอะนะครับ ในวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ นอกจาก องค์เจดีย์องค์ใหญ่ที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้นะครับ มันจะมีอีกจุดหนึ่งที่ ใครมาก็ จะต้องแวะมาชมนะครับ ครับเดี๋ยวกำลังพาไปนะครับ ตรงจุด เขาเรียกว่าวิหารพระนอนนะครับ ให้ดูนะครับ นี่ ครับบริเวณวิหารพระนอน นะครับก็จะมีทางเดินไปทางนี้ ก็ ผู้ที่มาเที่ยวก็ จะมา ซื้อนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับเข้าไปนมัสการ นะครับ องค์พระนอนนะครับ นี่นะครับ เดินไปทางนี้นะครับ นี่ก็ซื้อดอกไม้ธูปเทียนจากจุดนี้นะครับ อ่า แล้วก็เข้าไปข้างในนะครับ เพื่อ นมัสการนะครับ องค์พระนอน นะครับ ที่สำคัญนะครับ การเที่ยวโบราณสถานต่างๆนะครับ จุดที่เจ้าหน้าที่เขาเขียนไว้ว่าห้ามขึ้นอะไรพวกนี้นะครับ ก็ อย่าไปขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเป็น อิฐนะครับ หรือสิ่งปลูกสร้างที่ สร้างมานานแล้วครับ โอเคแล้วครับ บางส่วนอาจจะบูรณะขึ้นใหม่ นะครับ แต่เนื่องจากเป็นโบราณสถานนะครับ อาจจะ ฐานรากอาจจะไม่แข็งแรงแล้ว เพราะว่า เขาอยู่มานานนะครับ ฐานรากนี่หลายร้อยปีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาวนไปทางนี้นะครับ เดินทางนี้ นี่ครับ แม้จะผ่านการบูรณะก็จริงนะครับ แต่ว่าจะบูรณะแค่บางส่วนนะครับ เพื่อคง เอกลักษณ์นะครับของ สถานที่โบราณเอาไว้นะครับ นี่นะครับ จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับนมัสการ องค์พระนอนนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ มาอย่างจุดนี้นะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เอ่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ก็มีการ สร้างนะครับ วิหารของสมเด็จพระนเรศวรไว้นะครับ อ่านี่ตรงวิหารก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้กำลังบูรณะอยู่นะครับ กำลังบูรณะซ่อมแซมอยู่นะครับ นี่ นะครับ นี่จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับของ องค์เจดีย์นะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ เดี๋ยวผมพาไปอ่านนะตรงนี้หน่อย นี่นะครับ วัดใหญ่ชัยมงคล นี่นะครับ จะมีนักท่องเที่ยวเยอะครับ ท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น ข้อมูลนะครับที่ให้ความรู้นะครับ ก็ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับ งานศิลปะแบบโบราณนะครับ สถานที่ ซึ่งมีการก่อสร้างออกแบบมานะครับ หลายร้อยปีแล้วนะครับ ก็สามารถ ศึกษาข้อมูลได้นะครับ ตาม แผนผังแผนชาร์ตอย่างเงี้ยนะครับ ก็เนี่ยแหละครับ วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ รูปแบบก็สันนิษฐานนะครับ เจดีย์ประธานนะครับ จะมีระเบียงล้อมทั้งสี่ด้านนะครับ อาคารหลังคาคลุมทางด้านหน้านะครับและด้านหลัง มีอุโบสถและวิหาร ซึ่ง มีส่วนท้ายยื่นล้ำเข้ามาในระเบียงครับ เป็นแบบแผนที่นิยมสร้างสืบทอดกันมานาน กว่าหนึ่งศตวรรษแล้วครับ ก็ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ยี่สิบนะครับ ของสมัยที่กรุงศรีอยุธยาเรายังเป็นราชธานีอยู่นะครับ นี่นะครับจะประมาณนี้ ครับ อ่ะนี่ผมให้ดูรูปจริง อืม นี่ครับ ครับ อ่า นี่ถือเป็น วัดแรกนะครับ ในทริปเก้าวัดนะครับ ของผมในรอบนี้นะครับ ไหว้พระนะครับเก้าวัดนะครับ พระนครศรีอยุธยาครับ ติดตามคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ